สวัสดีครับทุกคนวันนี้มารีวิวกับตัวนี้ครับกับ DAC นะครับของ keysion นะครับก็นี่เดี๋ยวจะแกะมาให้ดูเลยนะครับนี่จ้าก็ตัวนี้ราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับก็ซื้อมาจาก Lazada นะครับนี่จ้าก็จะได้มาเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นที่ตัวแปลงอีกครั้งหนึ่งนะครับเวลาที่เราต่อเข้ากับเนี่ยของคอมพิวเตอร์แต่พี่ไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะครับพี่เอาไปใช้กับมือถือนะครับ นี่จ้านี่ครับ เนี่ยค่อนข้างทำได้ดีนะ นี่ครับปุ๊บนี่เห็นไหมจ๊ะ ปุ๊บนี่ครับปุ๊บตรงนี้งานก็ค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับแล้วตรงนี้อยากให้ดูตรงเส้นเส้นเส้นเนี่ยเฮ้ย เส้นเขาค่อนข้างที่จะดีนะทำละเอียดเนี่ย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเห็นไหมเห็นไหมอ่ะตรงนี้ครับเห็นเนี่ยมันเป็นใช้เรียกเขาเรียกอะไรครับ การถักอ่ะการถักที่ค่อนข้างที่จะดีอ่ะแล้วเสียงที่ได้นะครับก็จะดีตามด้วยนะครับเดี๋ยวพี่อันนะครับตอนนี้นะครับพี่อันอัดผ่านนะครับนะครับผ่าน Boya นะครับแล้วก็ผ่าน DAC ธรรมดานะครับเดี๋ยวพี่อันจะให้ลองฟังเสียงนะครับว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม อ่ะโอเคครับทุกคนก็เมื่อกี้นะครับพี่อัน ใช้นะครับ DAC ธรรมดานะครับในการอัดนะครับก็ความจริงตัวนี้นะครับมันใช้นะครับในการที่เราไอ้ DAC ตัวนี้มาใส่กับนะครับฟังผ่านกับไอ้เนี่ยหูฟังนะครับซึ่งนะครับเวลาที่ทำเนี่ยมันจะค่อนข้างเห็นเสียงยากไงแต่นะครับเฮ้ยเสียงที่ได้นะค่อนข้างที่จะดีนะครับไอ้ตัวของ keysion ตัวเนี้ยเฮ้ยมันให้เสียงที่แน่นขึ้นนะครับแล้วก็เก็บรายละเอียดได้เยอะขึ้นนะครับเหมือนกับว่ามีอะไรเพราะว่าตัวนี้นะครับมันได้ที่สามสิบสองบิตนะครับแล้วก็เพราะว่าก่อนหน้านี้มันได้ยี่สิบสี่บิตไงตัวนี้มันเท่าไหร่วะสามสิบสองบิตสามแปดสี่ เค นะเพราะให้ความละเอียดจะได้มากขึ้นนะครับแล้วก็เฮ้ยแบบได้เสียงที่แน่นเนี่ยแล้วก็แบบว่าบางทีอ่ะมันเป็นเสียงที่มันซ่อนอยู่แล้วครับแบบว่า โน้ตอ่ะที่มันตัวไฮไฮสูงๆอ่ะเฮ้ยมันก็แบบว่าได้นะครับในเสียงของแบบว่าเฮ้ยซ่อนออกมานะครับออกมาได้นะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะครับก็ความจริงอยากจะใช้อย่างเงี้ยนะครับในการให้ฟังอ่ะแต่ว่ามันไม่เห็นไงพี่ก็เลยลองใช้นะครับกับไอ้ Boya แทนเพราะ Boya คุณก็จะเห็นนะความอย่างชัดเจนนะว่าเฮ้ยนอกจากจะใช้ฟังเสียงได้นะครับคุณก็จะมาประยุกต์ใช้นะครับในการอัดในตัวนี้ได้ด้วยนะครับมันก็ทำให้คุณภาพเสียงในการอัดวิดีโอเนี่ยดีกว่าไอ้ DAC ธรรมดาทั่วไปนะครับโอเคครับพี่โอจบการรีวิวคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ